สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับเป็นปลั๊กอินตัวเล็กๆนะครับที่มีเสียงครบนะครับเอาไว้ทำ demo นะครับตัวนี้จะเป็น 32 บิตนะครับตัวปลั๊กอินตัวนี้จะใช้ผมจะมาใช้กับ Cubase 5 นะครับซึ่ง Cubase 5 จะเป็น Cubase ที่รองรับปลั๊กอินในระบบ 32 บิต ซึ่ง Cubase 5 นี่ก็เป็น โปรแกรมทำเพลงที่เป็นรุ่นเก่าแล้วนะครับมันจะใช้งานกับปลั๊กอินที่ 32 บิตซึ่งถ้าเป็น Cubase 10.5 10 หรือ 11 อะไรอย่างนี้นะครับมันจะใช้ปลั๊กอินที่เป็นระบบ 64 บิตแล้วนะครับแต่ว่า Cubase 5 มันก็ยังใช้ดีอยู่นะครับเสียงมันก็ยังโอเคอยู่นะครับผมก็เลย เอามาทดลองใช้นะครับทำ demo ซึ่งปลั๊กอินตัวที่ผมจะ นำมารีวิววันนี้นะครับก็เป็นปลั๊กอินที่ขนาดเล็กนะครับแล้วก็ มีเสียงครบนะครับ ซึ่งสามารถจบงานได้นะครับ ซึ่งผมได้ทดลองใช้ดูคร่าวๆแล้วนะครับก็คือตัวนี้นะครับ เป็น Edirol นะครับ Hyper Canvas ตัวนี้นะครับตัวเล็กนะครับประมาณ 20 กว่าเมกเองนะครับ ซึ่งประหยัดพื้นที่ไปได้เยอะเลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองทดลองนะครับ ทำ demo คร่าวๆนะครับซึ่งตัวนี้นะครับเป็น MIDI Instrument MIDI นะครับตัวนี้ผมได้เพิ่มขึ้นมานะครับ ซึ่งผมยังไม่ได้ใส่ปลั๊กอิน Edirol นะครับ มันก็จะไม่มีเสียงนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทดลองนะครับใช้ปลั๊กอินตัวนี้นะครับทำ demo เพิ่มขึ้นมาสัก 2-3 ชิ้นดูนะครับว่ามันใช้งานได้ไหมนะครับลองฟังดูครับผมก็จะใส่ปลั๊กอินตัวนี้นะครับ Hyper Canvas ตัวนี้นะครับ Edirol Hyper Canvas นะครับ โดย track นี้นะครับผมเขียน MIDI ขึ้นมานะครับ เป็นเปียโนนะครับผมก็จะใส่ เปียโนให้มันนะครับ ผมก็มาเลือกตรงนี้นะครับคลิกแล้วก็เลือกเปียโน ผมจะเลือกเปียโนตัวนี้นะครับลองฟังหลายๆตัวดูก็ได้นะครับ ตัวนี้นะครับผมจะใช้ตัวที่2นี้แล้วกันนะครับ ลองฟังเสียงดูนะครับ เสียงก็ไม่ขี้เหร่เท่าไหร่นะครับ เครื่องดนตรีชิ้นอื่นๆนะครับก็มีครบเลยนะครับเปียโน ออร์แกนกีตาร์เบส นี่นะครับ มีเสียงให้เลือกเยอะแยะเลยนะครับ ซึ่งผมจะ ทดลองทำคร่าวๆดูก่อนนะครับ ผมก็จะ insert แท็กขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมจะแยกเป็น track ละชิ้นไปเลยกันแล้วกันนะครับ ผมก็จะใช้ เป็นตัวนี้เบสนะครับ แล้วก็อีก ชุดหนึ่งนะครับก็เป็น canvas เหมือนกัน เป็น กลองนะครับ ถ้าเป็น channel ที่ 10เนี่ยนะครับ มันจะตั้งเป็น กลองอัตโนมัติเลยนะครับ โอเคครับผมก็เลือกที่ Standard แล้วกันนะครับ ทีนี้เราก็มาเขียนนะครับเขียน MIDI ทดลองดูครับ ผมจะเขียน track เขียนกลองง่ายๆแล้วกันนะครับ จังหวะนี้แล้วกันนะครับ แล้วผมก็จะ Copy ตัวนี้ไปเลยนะครับ เราก็จะได้ กลองกับเปียโนแล้วนะครับ โดยปลั๊กอิน Hyper Canvas นะครับ แล้วผมตัวนี้เป็นเบสนะครับ เดี๋ยวลงข้างล่างนะครับอันนี้เป็นเบสนะครับ เราก็จะเขียนนะครับที่ผมทำไว้จะเป็น C ต่ำไปนะครับ จะมี4คอร์ดนะครับ C A minor F G นะครับ จะเขียนจังหวะประมาณนี้นะครับ นี่ก็เป็น A นะครับคอร์ด A แล้วก็ Copy ตัวนี้ไปได้นะครับ pattern เดียวกันนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนคอร์ดให้มันครับ ก็เป็น F นะครับคอร์ด F แล้วก็คอร์ด G นะครับ แล้วก็ Copy ไปนะครับ เพิ่มเข้าไปนะครับ เพราะว่าเพลงนี้ผมเขียนเป็น 4 คอร์ดนะครับ มันก็จะบานนี้ครับ โอเคครับ สำหรับปลั๊กอินตัวนี้นะครับ ก็มีเสียงครบนะครับ แล้วก็สามารถทำ demo ขึ้นมาได้นะครับ แล้วก็สามารถเอาไป mix จริงๆจังก็คิดว่าน่าจะได้นะครับ แล้วก็เป็น ปลั๊กอินที่มีขนาดเล็กนะครับ ก็ลองหาโหลดมาใช้ดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ฝากไว้แค่นี้ครับ ปลั๊กอินตัวเล็ก Edirol Hyper Canvas วันนี้สวัสดีครับ